ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็จะมารีวิวครีมอาบน้ำตัวหนึ่งให้เพื่อนๆฟังนะคะ นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือนี่ก็คือเป็นชื่อนะคะ ใครสนใจก็ลองหาซื้อดูนะคะ ตัวนี้ครีมอาบน้ำที่ฝนนำมาวันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นแบบเกลือสปานะคะ จะเป็นสูตรของน้ำนมนะคะ แล้วก็จะมีส่วนผสมของมะเขือเทศด้วยนะคะ ตัวนี้ใช้แล้วผิวของเราก็คือจะดูเปล่งปลั่งนะคะ และคือน่าสัมผัสนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็คือด้วยคุณค่าจากสารสกัดจากธรรมชาติที่บริสุทธิ์นะคะ ตัวนี้ผิวเราก็จะดูเปล่งปลั่งแล้วก็น่าสัมผัสเลยทีเดียว ส่วนน้ำนมนะคะ ก็จะช่วยบำรุงผิวของเราให้เนียนนุ่มนะคะ ชุ่มชื่นแล้วก็ลดเลือนจุดด่างดำนะคะ ส่วนใครที่มีผิวที่หมองคล้ำนะคะ ตัวนี้คือจะช่วยยับยั้งเรื่องนี้ได้ด้วย คือจะไม่ให้ผิวที่หมองคล้ำของเราเนี่ยคือเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แต่ว่าจะทำให้ลดลงลดลงจนกลายเป็นผิวมีสีผิวที่อมชมพูอย่างดูธรรมชาติเลยนะคะ ส่วนสารสกัดจากมะเขือเทศนะคะ ก็จะช่วยป้องกันผิวจากการแพ้นะคะ แล้วก็กระชับรูขุมขนของเราด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็คือเวลาใช้นะคะ คือเวลาเราอาบน้ำฝนอยากจะให้ถูแบบเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ คือไม่อยากจะให้ถูแบบนี้นะคะ คือให้ถูแบบนี้มากกว่า แล้วก็ชำระด้วยน้ำสะอาดนะคะ คือตัวนี้ความจริงไม่ต้องใช้ทุกวันก็ได้ อย่างอาทิตย์หนึ่งก็อยากจะให้ใช้สักสองสาม สองวันสามวันนะคะ ก็คือตัวนี้คือถ้าอีกอย่างหนึ่งก็อยากให้เราใช้แบบ เออสบู่เหลวก่อน แล้วก็ได้ตามด้วยเกลือสปาตัวนี้นะคะ ก็คือใช้แล้วผิวก็จะดูสะอาดนะคะ ดูตลอดทั้งวันเลยค่ะ วันนี้ก็แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย